สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมก็เช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลกันแบบจัดเต็มนะสามคู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวัน
ฝากและแอดใหม่ของเราด้วยแอดตูนสามสามนั่นเองนะฝากไปด้วยนะแอดตูนสามสามนะจ๊ะ
เอาวันนี้ค่ำคืนวันพุธนะครับไปกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะตีหนึ่งตรงพานาธิไนกอสดวลกับโอลิมปิกมาร์กเซยพานาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งมาร์กเซยชนะสองแพ้สามฟอร์มใกล้เคียงนี่เป็นการเจอกันนัดแรกของคู่นี้ในประวัติศาสตร์นะตัวผู้เล่นครับพานาธิไนกอสทินเยตไวรูเบนเปเรสแล้วก็อันดราสปอร่านะส่วนมาร์กเซยครับชันเซลเอมเบมบ้ามาเตโอเกนดูซี่แล้วก็กองหน้าอย่างเปียร์มาริกโอบาเมยองนั่นเองคู่นี้มาร์กเซยบุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งจะทำให้โอกาสที่มาร์เซยจะเก็บชัยชนะก่อนในนัดแรกวันนี้มีสูงเลยประตูเดียวเพียงพอมองทีมเยือนครับโอลิมปิกมาร์เซย ไปต่อกันที่ตีหนึ่งครึ่งนะครับสโลวานบราติสลาวาดวลกับมัคคาบี้ไฮฟานะสโลวานชนะสองเสมอสามไม่แพ้ใครมัคคาบี้ไฮฟาชนะสี่เสมอหนึ่งฟอร์มใกล้เคียงกันมากคู่นี้ก็เป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์เหมือนกันนะตัวผู้เล่นครับสโลวานวันนี้ครับเควินวิมเมอร์ฟิลิปลิชชี่แล้วก็มาลิกอาบูบาการีนะส่วนมัคคาบี้ไฮฟาครับชอนโกเบิร์กทารอนเชอรี่แล้วก็หน้าเป็นฟรานซ์ดีเปียโรคู่นี้มัคคาบี้บุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอหูอื้อข้างหนึ่งซึ่งจะดำดูแล้วพวกเขาก็ยังดูดีกว่าสโลวานเจ้าถิ่นเล็กๆวันนี้บุกไปเบียดเบียดหนึ่งประตูน่าจะพอไปไหวมองทีมเยือนครับมัคคาบี้ไฮฟา ปิดท้ายกันที่ตีหนึ่งสี่สิบห้าทีครับเรนเจอร์สครับดวลกับเซอร์เวตนะเรนเจอร์ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเซอร์เวตชนะสองเสมอสามไม่แพ้ใครฟอร์มก็ไม่ได้ต่างกันเยอะแล้วก็เป็นการเจอกันครั้งแรกของคู่นี้ด้วยนะตัวผู้เล่นครับเรนเจอร์วันนี้คอนเนอร์โกลสันไรอันแจ็คแล้วก็ซิริลเดสเซอร์นะส่วนเซอร์เวตครับสตีฟรูเลอร์กาเอลออนอูดาแล้วก็เอนโซคริเวลี่คู่นี้เรนเจอร์บังคับชนะห่างสองประตูในบ้านตัวเองแฟนๆจะเฮเต็มๆหนึ่งประตูไม่พอนะตัวชาไปซี่อีกหนึ่งซึ่งจะนำดูแล้วโอกาสที่เรนเจอร์จะเก็บชัยชนะมีสูงกว่าทีมเยือนชัดเจนวันนี้เล่นในบ้านและมีโอกาสลุ้นชนะถึงสองประตูด้วยว่าเขาแข็งแกร่งเหลือเกินที่ไอบร็อกซ์นะเพราะนั้นดูแล้ววันนี้มองเจ้าถิ่นครับเรนเจอร์สสรุปสามทีมเจ๊ดำคลำเป้า ยู ซี แอล รอบคัดเลือกค่ำคืนวันพุธแบบนี้นะครับโอลิมปิกมาร์เซยมัคคาบี้ไฮฟาและเรนเจอร์สฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันแบบนี้ไปแล้วสวัสดีครับ